บรรยากาศแบบสวยมากเลย ติดแค่มีบีมมันก็เลยไม่สวย เนียนเวอร์อะเนาะแสงข้างหลังมันส่องแล้วมันแบบดูดิ
ปิดผ้าม่านดิ
มัน แสงมันแบบ
ปิดผ้าม่านคน
ทำไมมัน
มันไม่สวย
มันเบอร์เบอร์มัวมัว
แสงย้อน
แสงย้อน เอ้ย
ไม่ได้ถ่ายมาตรงเนี้ย
แก้มไม่เยอะเท่าไหร่สวัสดีค่ะ
บอกว่าแต่ละคนทำตัวเหมือนหมูมาเลยป้าไม่ค่อยถนัดนะโซเชียล แสงในโซเชียล
ทำตัวเหมือนป้า แต่ละคน
หิวแหละ
หิวแหละหิวแหละ วันนี้มาแวะกินข้าวกับเพื่อนสาวที่ไม่เจอหน้านานมากฮัลโหล
โอ้ยยังจัดผมไม่เสร็จเลย
เฮ้ยผมบังหน้าขนาดนี้ นี่ถ่ายเอ้ยมุมนี้บีมผอมที่สุดนี่เลือกมาให้แล้วนะคะ
สวย พอไหมมาพอไหม
พอเหอะเนาะ มันผอมหรือยังถอยถอยถอย
บีบตัวเองก่อนนะ
แต่ละคน นี่โชว์ปูหน่อยเฮ้ย
มีปูไม่ได้
เอาแบบ
ปู ว้าวปู